When we make a home, when our love has grown, when
อันนี้จะเป็นมุมนอกบ้านที่เห็นค่ะ ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวถังขยะที่เป็นตู้ ให้เวลารถมาก็เปิดตู้ตรงนี้ อ๋อแล้วก็ประตูเป็นเลื่อนเข้าตรงกลางค่ะ
อืมอืม
สองอัน พอเข้ามาในบ้านค่ะ ก็จะมีที่จอดรถสองฝั่ง อันนี้จะเป็นเหมือนห้องจอดรถค่ะ
เห็นเห็นเห็นไม่ตาม
เห็นไหมโอเคนะอ่าอ่า
ไว้
สบายเลยจ้ะ
เหมือนข้างหลังก็จะมีที่ไว้เก็บของอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสองคันเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตู้ข้างหลังก็คือจะเป็นตู้ใหญ่ไปเลย ส่วนทางเข้าตู้จะทำเหมือนเป็นห้องเก็บของห้องหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเดินขึ้นบันไดไปปรับเป็นกลางคืนพอเดินขึ้นบันไดไป ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นประตูเข้าตู้ตัวนี้ค่ะ
อืมอืม
ตื้นกว่า
อืมลึกเท่าไหร่
40 ค่ะ อันนี้พอเข้าบ้านมา อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าเก็บของอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็ข้างล่างหนูเว้นช่องไว้ ให้เหมือนว่าไว้วางรองเท้าที่
อืม
ใส่ทุกวันนะคะ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวฝั่งนี้เข้าไปในห้องไหนเนี่ย
ชั้น ห้องปาร์ตี้ค่ะ มีค่ะ มีหมดเลยค่ะ อันนี้หนูจะลองพาเข้าไปค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ก็จะมีพวกตู้โชว์ของ แล้วก็ทำข้างหลังเหมือนบาร์ชงน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วก็จะเป็นโซฟาห้องนั่งเล่น
อืมอืม
บวกกับทีวี
อืม
แต่งให้เหมือนแบบว่าห้องดูหนัง
อืมอืม
ย่อมๆค่ะ แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีตัวห้องน้ำของตัวมันด้วยค่ะ
ห้องปาร์ตี้ก็มีห้องน้ำมีห้องน้ำอีกเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็จะเป็น พวกของที่อยู่ในห้องน้ำค่ะมีฝักบัวอะไรพวกนี้
อืม
อันนี้หนู ออกมาตรง ห้องหลักค่ะ ก็จะมี
อืม
โซนโต๊ะกินข้าว
นิดเดียวนิดเดียว
อืม
แล้วก็ ชั้นวางทีวี
อืม
อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ที่ ชงกาแฟค่ะ
อ่าที่ชงกาแฟเนี่ยเป็นจะไปอยู่ตรงโซนสระน้ำเลย
ใช่ค่ะ
เออถามนิดนึงไอ้ตรงไอ้กระจกตรงนี้มันออก ไปได้ไหม
When we make a home,
ออกได้ค่ะ เปิดสไลด์มาทางฝั่ง
อ๋อ อ่าอ่า
when our love has grown,
แล้วก
when all our
็
แอร์ใช่ไหม
ค่ะ
อันไหนเอ่ย
apprehensions fade,
ตัวนี้ค่ะ
ไม่อันไปห้องนั่งเล่น
we can say forever.
อ่าก็คือไปห้องนั่งเล่นก็ส่วน
ห้องนั่ง
อืม
ค่ะ
ของเราไง
อืม อืมอืม
นี่ประตูเลื่อน แล้วจากห้องเมื่อกี้นี้ห้องปาร์ตี้เข้าไปดูห้องปาร์ตี้หรือยัง
ค่ะ
ดูแล้ว
เดี๋ยวหนูเข้าไป
มืดตลอดเข้าไปห้องมันอ่ะ
<laughs>
ไม่ก็เขาเดี๋ยวเขาก็เปิดไฟได้
อันนี้
ค่ะ
ค่ะจะมี
แล้วไอ้ตารางนี่เป็นอะไรคะตู้เก็บของ
เป็น ตู้โชว์ของค่ะเป็นกระจกใส่ไฟ
โชว์ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็
ก็จะวางอะไรของเขาอะนะ
ใช่ ส่วนห้องปาร์ตี้จะเป็น
มันจะปาร์ตี้อะไรมันก็ห้องเราแหละ
มี step ลงไปด้วย <laughs> เพราะว่า
ใครจะอยู่บ้านใครจะมาบาร์
เออ จะมีห้องมันมีห้องน้ำด้วยนะที่เนี่ย
ก็ใช่ไงห้องน้ำเฉพาะห้องน้ำไม่มีที่อาบ
เออ
อันนี้มีค่ะเผื่อไว้
อันนี้มี <laughs> อันนี้เผื่อค้างคืนโอเค
ใช่
เผื่อเมาแล้วกลับบ้านกันไม่ได้
อุ้ยอะไรจะเมา
<laughs>
ห้ามเมา
เอาเหมา
no drink กิดได้ยินขาดใจตายแล้วมั้ง
อัน <laughs> ค่ะ ก็คือจะเป็นทำเหมือนห้องดูหนังค่ะ โดยรวมแล้ว
ในนี้ก็ดูหนังด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีทีวี
ใช่ค่ะ
จอหนังอยู่ไหน
อีกอ่ะก็มี
มี
คะ
ทีวีอีกอ่ะ
ทีวี จอใหญ่
โอเคค่ะ
ใส่ ค่ะ ก็คือโดยรวมแล้วคือห้องนั่งเล่นของ โซนใหญ่ค่ะ
ค่ะ
We will dance and sing
ระบบระบายอากาศนี่ก็คือจากแอร์อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถ้าห้องนี้ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็
ปิดสนิท
ใช่ค่ะ กับมีประตูเปิดออกไป
พื้นเขาเป็นกระเบื้องใช่ไหม
ตรงนั้นมีประตูด้วยเหรอคะอ๋อประตูออกไปสระน้ำ
เป็นกระเบื้อง ค่ะมีค่ะ ไปสระว่ายน้ำ
อ๋อค่ะ
มีค่ะเป็นกระเบื้องค่ะ
อืม
พื้นห้อง
กระเบื้องเขาเลือกลายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยลายนี้เลยเหรอ
เป็นหินอ่อน แต่ เดี๋ยวจะไปดูอีกทีตอนที่
อ่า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  อ่าโอเค
ปล่อยเขาเลย
อืม
ตามแต่ใจเขาชอบ
When we make a home,
ค่ะ อันนี้ออกมาตรงที่โถงทางเข้าแล้วนะคะ
safe
อ่า
ก็คือ
ประตูตรงโน้นออกซ้าย
ถ้าหนูหันช้าๆเนี่ยนะเดี๋ยว
sheltered
อ๋อ
สวจะเวียนหัว
อ๋อได้ค่ะ
When we make a home together, love lasts forever.
ค่ะที่เข้ามาตรง
ตรงนี้ก็ทีวีเหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตรงโต๊ะกินข้าวค่ะเผื่อ
เว้ยไม่เคยอยู่กับตัวเองเลยอยู่กับข้างนอกตัวหมด
ไหนลองแหงนขึ้นข้างบนหน่อยสิ
ข้างบนจะเป็น
อืม
double volume ค่ะ
อืม
ก็คือทำฝ้าหนีบของมัน
โอ้
ตรงนี้มันต้องเป็นโคมโซนเส้นตรงเนี้ย
อย่าเอาไปไว้ห้องนั่งเล่นเรา ตรงนี้ห้องเขา
ผมมีใหม่แล้วผมมีใหม่แล้วห้องนั่งเล่นนะ
ก็ไม่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ที่จริงตรงนี้จะมีประตูบานสไลด์ด้วยค่ะ แต่หนู
ประตูไปไหนคะ
สไลด์เก็บ ไปห้องซักล้างค่ะ กับ
อ๋อ
ขึ้นบันได
อันนี้อยู่ท้ายบ้านหรืออยู่หน้าบ้านเนี่ย
อันนี้ยังอยู่หน้าบ้านอยู่ค่ะ ตรง
เรา
ที่เข้ามา
อ๋อฮะ มันสวยงามด้วยเนี่ย
When we make a home,
แล้วก็จะเป็นชุดครัวฝรั่งค่ะ
when our love has grown,
ก็คือสำหรับทำอาหารแบบเบาๆ
when all our apprehensions fade,
พวกต้ม อบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดีค่ะจะได้กินพายสับปะรด
we can say forever.
เนาะชอบไหม
ชอบค่ะ
พาย cinnamon พายสับปะรดเขาก็ใส่ cinnamon ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะกินอย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้ก็จะมีเตาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างจาน
And warm,
ตู้เก็บจานแบบว่าสำหรับจานโชว์อะไรพวกนี้ค่ะ
sheltered When we make a home together,
ก็คือห้อง service
will last forever.
จะเป็นห้องที่อยู่ใต้บันไดค่ะ ไว้ใส่พวกสมมุติกล้องวงจรปิดหรือว่า โซลาร์เซลล์ระบบอะไรก็จะลงมาที่นี่หมดค่ะ
อือฮึ
เราเตอร์
อืม
When we make a
พอออกมาค่ะ ก็จะไปห้องน้ำด้านข้างค่ะ
อือฮึ อืม
อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ
อืม
ก็คือใส่ชักโครกกับอ่างล้างหน้าไว้ให้ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีกระจกบานใหญ่
ป๋าดูหรือยังป๋าดูป๋าดู
อันนี้ห้องไหนนะ
ห้องน้ำตรง ครัวฝรั่ง ตรงข้ามประตูเข้าห้อง
อ๋อที่ว่าไม่มีห้องอาบน้ำอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ถอยออกมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะไป ด้านหลังค่ะ ก็จะ เป็นโซน
We will dance and sing
ซักล้างค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตู
in the setting sun.
ห้องแม่บ้านเผื่อไว้ค่ะ แล้วก็
We made a home together
อาจจะถ้าไม่มีแม่บ้านอาจจะใช้เป็นพวก
when our hearts are one.
ห้องเก็บผ้า ซักอะไรประมาณนี้ค่ะ
Safe and warm,
ส่วนฝั่งขวาจะเป็น
Safe and warm,
sheltered from the storm.
บันไดขึ้นข้างบนค่ะ
so happy together.
แล้วก็พอหันมาฝั่งนี้
When we make a home together,
ด้านซ้าย จะเป็น
นั่นประตูอะไรคะ
love
ครัวฝรั่งค่ะ
lasts forever.
เอ้ย ครัวไทยค่ะ
อืม
Now our love is young,
ก็คือจะทำเป็นสแตนเลสทั้งหมดเพื่อให้
facing the unknown.
ใช้ทำความสะอาดง่าย
ทำไมกดอ๋อ
But we find joy together when we make a home.
Forevermore. When we make a home, safe and warm,
Safe and warm,
sheltered from the storm.
so happy together.
When we make a home together, love
Will last forever.
lasts forever.
Now our love is young, facing the unknown.
Ooh, forevermore.
But we'll find joy together when we make a home.
When we make a home.